สวัสดีทุกคน สมาชิก GM GM สไตล์นี่ อันนี้ M อีกคนหนึ่ง M Mata เช้าแล้ว Mata หรือดี ลูกสาวคนสวย นั่นแน่หันหากล้องด้วยธรรมดาที่ไหน เอ้ยเล่นหูเล่นตาดิลูกสงสัยเหรอ ทำคิ้วขมวด เอ้า ทำไมหน้าเหมือนเราอะ เออ ทำไมไอ้ในสี่เหลี่ยมมันหน้าเหมือนเราเลยอะ เอ้ยที่รักขมวดคิ้วใหญ่เลย เป็นไงเคยเห็นหน้าตัวเองยัง จะล้ำไหม หน้าตาเป็นไง เอ้ย เฮ้ยคิ้วจังลูก อยากคิ้วหลิวตาอยากคิ้วหลิวตา หาวหาว เอ้ยถีบถีบ อือฮึอือฮึ
หันไปมองเลย
อยากคิ้วหลิวตาเหรอลูก โอ้โห เด็กหน้ากล้องไม่ธรรมดานะเนี่ย เด็กหน้ากล้องไม่ธรรมดานะเนี่ยนั่นแน่นั่นแน่ทำคิ้วเข้าอ่ะ อืมอืม
ละเลย
อืมอืม ขาวแล้วกล้องป้าขาวแล้วใช่ไหมลูก นี่ดูขาป้านี่นึกว่าขาม้าเลยนะเนี่ย ขาโบ๊ะเละ แหมหันหากล้องอย่างเงี้ย ยิ้มด้วยหนึ่งที ยิ้มยิ้ม คิ้วจังอะลูกคิ้วคิ้ว so cute อุ้ยอุ้ยเป็นอะไรเป็นอะไรขนลุกขนชัน เป็นอะไร
ขยงตูด
ขยงตูด
เพราะว่าเพิ่งตกรอดใหญ่ไป
ฉี่เหรอลูก
ขี้น่าจะมีขี้แล้วล่ะ
นี่นะมีขี้แล้วเหรอ ใครขี้แตก
น่าจะอือแล้ว
หืมอาจจะอุ้ยชุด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 ขนาดไม้ไม่ได้เปิดพัดลมนะเนี่ยลูก ฝุ่นใช่ไหมฝุ่น หนูก็ต้องจามเชื้อโรคออกเป็นมั่งอะเนาะ ดีแล้วลูกจำเอาออกมา
PM 0.5
เฮ้ยเหมือนผมไหม มีแต่คนบอกว่าเหมือนผม ไอ้เต้าไอ้เต้าไอ้เต้าแก้มแม่บอกไอ้เต้าแก้ม bye bye ดิลูก bye bye ดิ bye bye ครับ ชอบก็ช่วยกดไลค์กดแชร์ให้ป๊าป๊าแล้วช่องของ Family ผมหนูด้วยนะครับ ครอบครัว GM สไตล์บ๊ายบาย